ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในศีลในธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ จงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมด้วยกัน ทุกคนทุกท่าน ต้อนรับเราท่านทั้งหลายเข้าสู่รายการธรรมะก่อนนอน กระผมหรือว่าอาตมาภาพพระครูสมุประเสริฐ เศรษฐปุตโต จากที่พักสงฆ์ธรรมวงศ์ บ้านสำโรงตำบลแคนอำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ เดินทางมาพบปะพูดคุยให้สาระธรรมะแง่คิดเตือนใจ กับบรรดาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลายเป็นประจำทุกค่ำคืน กระผมหรือว่าอาตมาภาพก็จะได้หยิบยกนำเอาธรรมะมาต้อน นำเอาคำสอนมากล่าวเพื่อที่จะชี้ทางสว่างใจ ชี้ความเป็นไปของชีวิตให้กับบรรดาเราท่านทั้งหลายได้ฟัง เป็นการมาชี้ทางออก บอกทางถูก ปลูกฝังความถูกต้อง ปกป้องพระพุทธศาสนานำพาสังคมให้เกิดความสงบ สันติสุขร่มเย็น สิ่งไหนที่เห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ กระผมหรือว่าอาตมาภาพก็พยายามในการที่จะหยิบยกนำมาบอกข่าวเล่าธรรม บอกข่าวเล่าแจ้งเท่าที่กำลังสติปัญญาความสามารถที่กระผมหรือว่าอาตมาภาพจะพึงมี โดยได้ถือสโลแกนว่า ตามรอยยุคลบาท มุ่งประกาศพระศาสนา เผยแผ่ธรรมองค์สัมมา เพื่อประชาบนแผ่นดิน ประกาศธรรมแม้ว่าจะไกลใกล้ ไม่ท้อใจแม้บางครั้งแสนเหนื่อยล้า ขอเดินตามรอยยุคลบาทพระศาสดา เพื่อมุ่งหน้าเผยแผ่ธรรม นำสิ่งดี วันนี้ก็เป็นอีกค่ำคืนหนึ่งที่กระผมหรือว่าอาตมาภาพมีโอกาสได้มานั่งไลฟ์สด เพื่อที่จะกระจายเสียงกระจายธรรมไปสู่ชุมชนสู่สังคม เป็นการให้สาระธรรมะเป็นทาน เบื้องต้นก็ต้องขอถวายการต้อนรับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูป แล้วก็เจริญพรต้อนรับญาติโยมญาติธรรมทุกท่านทุกคน ที่ให้เกียรติเข้ามาสดับรับชมรับฟังธรรมในค่ำคืนนี้เราจะใช้ชีวิตอย่างไงในยุคที่พระอาจารย์ว่าไปแล้วก็คือในยุคสถานการณ์ที่ การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 นะฮะหรือแม้แต่ในยุคที่ เราต่างปากกัดตีนถีบมือหนีบตีนยันเยื้อแย่งแข่งขันแสวงหาอาหารเพื่อที่จะมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตนเองหรือในยุคที่แย่งอาหารกันกินแย่งถิ่นกัน อยู่แย่งคู่กันพิศวาสแย่งอำนาจกันเป็นใหญ่ เราจะใช้ชีวิตยังไง นะฮะเพื่อที่จะให้เรามีความสุขอยู่บนโลกใบนี้ได้ นะฮะ อย่างมีความสุข ไม่ต้องทุกข์ กับสิ่งที่มันมากระทบกระทั่งเรา ฉะนั้นก็ต้องขอฝากข้อคิดในการใช้ชีวิตโดยเฉพาะ9วิธีที่อาจจะทำให้มีความสุข นะฮะ 1. ยุ่งเรื่องคนอื่นให้น้อยลง 2. อยู่กับปัจจุบันไม่คิดถึงอดีต 3. ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร 4. สุขใจเท่าที่มียินดีเท่าที่ได้ 5. ไม่เบียดเบียนสิ่งมีชีวิต 6. ฝึกการเป็นผู้ให้แบบไม่คาดหวัง 7. ชัดเจนไม่คาราคาซังกับชีวิต 8. ยอมรับและให้อภัยตัวเอง และ 9. ปล่อยวาง นิยมมันจะเป็นวิธีที่จะทำให้เรามีความสุข 1 ก็คือยุ่งเรื่องคนอื่นให้น้อยลง ไอ้ที่เราทุกข์ทุกวันนี้ก็เพราะไปยุ่งเรื่องคนอื่นมากนั่นแหละโยม <laughs> ฉะนั้นยุ่งเรื่องคนอื่นให้น้อยลง นะเอาเรื่องของตัวเองดีกว่านะโยมนะ 2 อยู่กับปัจจุบันไม่คิดถึงอดีต พระพุทธเจ้าท่านก็บอกแล้วโยมว่าให้เราตัดอดีต ละอนาคตให้กำหนดปัจจุบันหรือว่าอยู่กับปัจจุบัน อดีตมันจะเปรียบเสมือนกับคมมีดที่จะมากรีดใจเราเขาด่าเขาว่าเราเมื่อหลายต่อหลายวันหลายต่อหลายปีเขาอาจจะลืมเขาอาจจะเสียชีวิตไปแล้วแต่ถ้าเราเก็บเอามาคิดก็เปรียบเสมือนกับมาตอกย้ำให้ตัวเองต้องเจ็บต้องปวด ฉะนั้นโยมต้อง อยู่กับปัจจุบันอนาคตที่ยังมาไม่ถึงกี่วันกี่เดือนกี่ปีก็อย่าเพิ่งไปคิดถึงมัน คิดดีพูดดีทำดีในปัจจุบันนี้เดี๋ยวมันก็จะดีเอง นะฮะ ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใครโยมนิ้วมือคนเรามันสั้นยาวไม่เท่ากันคนรวยคนเรามันรวยคนจนไม่เท่ากันทางเดินชีวิตคนเรามันไม่ได้ราบเรียบเสมอ กัน นะฮะ มันก็ชีวิตคนเราไม่เหมือนใครฉะนั้นก็หยุดเปรียบเทียบถ้าไม่หยุดเปรียบเทียบเราก็ต้องทุกข์อยู่ร่ำไปแหละถ้าไปเทียบกับ คนที่เขารวยกว่าเรา นะมันก็จะทำให้เรา เครียดทำให้เราทุกข์ว่าเอ๊ะเราทำไมไม่มีเหมือนเขา ฉะนั้นหยุดเปรียบเทียบกับใครนะฮะไม่ต้องเปรียบเทียบเลยโยม นะฮะประการต่อมาสุขใจเท่าที่มียินดีเท่าที่ได้พอใจตามมียินดีตามได้นั่นเองโยม อย่าไปพอใจตามคนอื่นเขามีอย่าไปยินดีตามที่ตามันมองเห็น ตามันหันมันก็จะเกิดตัณหาอยากได้อยากมีอยากดีอยากเด่นอยากดัง ทั้งที่เจ้าของไม่มีปัญญาผลสุดท้ายก็ตามใจตัวเองไปกู้หนี้ยืมสิน นะเพื่อที่จะไปหยิบสัมผัสซื้อสิ่งนั้นสิ่งนี้มาครอบครองให้มีเหมือนคนอื่นเขา ผลสุดท้ายเราก็ต้องทุกข์ตามเขาทวงหนี้นั่นเองนะฮะ ไม่เบียดเบียนสิ่งที่มีชีวิตนะโยมนะ ใครที่ไม่เบียดเบียนนี่จะสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืน นะฮะ เป็นที่รักของ สัตว์ทั้งหลาย นะฮะ ฝึกการเป็นผู้ให้แบบไม่คาดหวังโยมจิตที่คิดจะให้สบายกว่าจิตที่คิดจะเอา ได้ให้แล้วมันจะเบาถ้าคิดจะเอาแล้วมันจะหนัก นะฮะ โยมเคยคิดอยากจะให้อะไรกับใครไหมเมื่อมันให้ไปแล้วโอ้ย มันรู้สึก ภูมิใจมันรู้สึกปลื้มใจมันรู้สึกดีใจอย่างบอกไม่ถูกมันเป็นความสุขที่จะหาอะไรมาเปรียบเสมือนก็ ไม่ได้อย่างเช่นวันนี้ท่านนายอำเภอ สนม พร้อมกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ได้เข้ามาหาพระอาจารย์ มาปรึกษาอาตมาภาพว่าเรามีวิธีการแนวทางไหนที่จะช่วยคนยากจนได้บ้างโดยเฉพาะคนจนก็จนสุดๆน่าสงสารนะโยมคนที่ไม่มี แม้แต่ข้าวจะกรอกหม้อก็ไม่มี นะฮะท่านก็แม้แต่ที่พักอยู่อาศัยก็ไม่มีท่านก็มา ขอความเห็นว่าพระอาจารย์ช่วยเป็นสะพานบุญในการที่ เชิญชวนให้คนมาร่วมบุญหน่อย อาตมาภาพก็เลยบอกท่านนายอำเภอแบบโอ้ช่วงนี้อาตมาภาพบอกบุญบ่อย เกรงใจโยมเอาอย่างนี้ก็แล้วกันอาตมาภาพจะเอาปัจจัยส่วนตัวนี่แหละ นะที่เหลือจากการผูกแขนในงานทำบุญนี้ จะเจียดไปให้100,000เพื่อที่จะทำบุญให้กับผู้ยากไร้ สร้างบ้านสร้างนั่นสร้างนี่ ก็เลยร่วมบุญไป 100,000 บาท อนุโมทนาบุญด้วยกันนะโยมนะสาธุ